ชี้ดวงเกตุมฤตยูสายมูห้ามพลาดนะคะ ราศีกันย์ถูกอก
ถูกอกถูกใจ
ถูกใจ
ดาวเกตเนี่ยจะยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสถิตในราศีพฤษภไปเจอกับดาวมฤตยูเนี่ย
อืม ค่ะ
วันที่ สิบสาม กันยายน และจะอยู่ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สอง เดือนโดยประมาณ
ดาวเกตุมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพของสุภะ
อืม ครับ
ผู้ใหญ่เป้าหมายสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ทีนี้เรื่องแรกที่จะถูกอกถูกใจก็คือเรื่องตัวเองนะว่าอยากได้อะไรอยากทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองจะได้ในสิ่งนั้นๆนะคะ
อืม อืม ครับ
ข้อสองนะคะ ถูกอกถูกใจในเรื่องชื่อเสียงความมีเสน่ห์นะคะ เป็นความรู้สึกด้วยแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ด้วยนะ
อืม
เรื่องต่อไปเรื่องเงินนะคะ
อืม
ชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ อาจจะไม่ได้มากมายอะไร
อา
แต่อันนี้บอกก่อนนะว่า พื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ผมจะบอกว่า
<chuckles>
ถ้าคุณมูและถูกใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พื้นดวงคุณต่อให้เงินเล็กช่วงนี้คุณก็จะได้เงินใหญ่ได้
เออ เออ
หนึ่งเลยจะแนะนำชาวราศีกันย์เดินทางไกล
มา โอเค
เดินทางไกลมูแบบข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามประเทศ
ค่ะ
ไปมูประเทศอื่นอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
กับสองไหว้สักการะขอพรเทพองค์ใหญ่ๆ
อือฮึ
พระองค์ใหญ่ๆ
ค่ะ
นะ อย่างบ้านเรานี่เยอะเลยไปต่างประเทศก็เยอะเลยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วให้ขอสองเรื่อง
อือฮึ
หนึ่งขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง สองขอเรื่องเงิน
อืม ค่ะ
ช่วงจังหวะวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์ควรจะพกน้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์ติดตัวตลอดเวลา
อืม
มีโอกาสอะไรเข้ามา หุ้ย จังหวะนี้โอกาสมาถึงตัวจริงๆว่า ฉีดน้ำหอมก่อน
ค่ะ
ฉีดเพื่อรับ
อืม
แล้วคุณจะได้โอกาสนั้นๆ ไม่พลาดโอกาสนั้นๆครับ